เล่นสบ้าและก็เล่นระบำกันอย่างสนุกสนาน เมื่อในสมัยสงครามครั้งที่สองสมัยที่จอมพลแปลกพิบูลสงครามได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการเล่นรำวงกัน ที่คลึกครื้นของหนุ่มสาวกันอย่างมากมาย ทำให้เกิดความสามัคคีกันเป็นอย่างดี เมื่อมีกิจการใดๆก็ร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันด้วยน้ำใจที่เรียกว่า ลงแขก เขาเรียกกันเนาะในสมัยนั้นเออร่วมกันมาลงแขกบ้านนี้มาลงแขกทำนู่นทำนี่การละเล่นในยามตรุษ ยังมีเนื้อเพลงที่ชาวบ้านแต่ง ร้องรำกันสนุกสนานรื่นเริงตอนหนึ่งว่า ตื่นแต่เช้า บุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมญาติกันเอ่ยนะนี่เนื้อความนะ ตื่นแต่เช้า ทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมญาติกันเอ่ยตอนบ่ายร่าเริงกีฬาเล่นมอญซ่อนผ้าเล่นสบ้าเอ่ยนี่เนื้อเนื้อของเพลงนะอ่าแล้วก็ยังมีอีกแล้วก็ยังมีเพลงพื้นเมืองที่ว่าควรจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เพราะในสมัยนั้นเป็นเวลาที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองก็มีเพลงที่เกี่ยวกับเสียงปืนที่หนุ่มสาวนำมาคิดประดิษฐ์กันขึ้นว่า ครื้นครื้นครื้น ได้ยินเสียงปืนครื้นครื้นครื้นได้ยินเสียงปืนกระทบใจหวังคิดไปหัวใจเรายังคิดถึงความหลังอย่างเศร้าใจเขตแคว้นใน แคว้นในแดนไทยเราถูกเขายื้อแย่งไป คิดขึ้นมาน้ำตา หลั่งไหลคิดขึ้นมาน้ำตา หลั่งไหลคิดขึ้นมาน้ำตาหลั่งไหลขึ้นชื่อว่าไทยไม่วายเขารือ นี่เป็นเสียงเพลง นะโยมในสมัยนั้นๆอาตมาก็ได้มาแค่นี้เพื่อต้องการมาเล่าถึงความหลังหลังประเพณีของบ้านเราฉะนั้นเราก็ยังยึดถือกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตรุษเป็นสงกรานต์เป็นวันพระนะ เราก็อย่าได้ลดละท่านทั้งหลายที่ได้มาวันนี้ก็ขอให้ท่านได้นึกถึงว่าบรรพบุรุษของเราตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดได้สร้างไว้เราก็สืบตำนานตามกันไป ขอให้ท่านได้มาวันนี้จงมีสุขภาพร่างกายนะ มีแต่ความสุขความเจริญนะด้วย พรสรรเสริญทั้งสี่ประการ อายุวนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติ ท่านประสงค์สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้โยมจงพันทำสำเร็จสำเร็จสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงไว้คงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ อะหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา อุปาสกตัง เทเสสิง ภิกขุสังฆสามุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณ ธัมมัง สัพพะทุกขาปมุจจเย ยะถาภะลัง จะเลยาหัง สัมมาสัมพุทธัสสะ สนัง พุทธนิสรณังเสวา ภาคีนิสังอนาคเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท กายเนวา